คือ มันก็นานแล้วเนาะที่เราถ่ายงานมาแบบตลอด
ใช่ใช่
ถึงเวลาละ
อืม
ที่เราจะต้องปิดบุฟเฟ่ต์ละ
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ปิดมาสักพักแล้วจริงๆ
ใช่ใช่ มันเท่าไหร่นะสามสามอาทิตย์แล้ว
สามอาทิตย์ละ
สวัสดีครับผม เดี๋ยวเราจะพามาพาทุกคนเนี่ยมาดูบ้านบุฟเฟ่นะครับ เพราะว่าข้างในเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับผมก็ตอนนี้ผมนัดเพื่อนไว้คนหนึ่งเดี๋ยวเราเข้ามานะฮะเราเดินเข้าไประหว่างรอเรื่อยๆค่อยๆ ในบ้านบุฟเฟ่ตอนนี้คือมันมีการเปลี่ยนแปลงไง
ไอ้ภู บอลเพลง เออ
แตกแตกแล้ว
เห็นร้านซ่อมบ้าง
ไอ้เหี้ย
ซ่อมบอล
ไม่ต้องดู มึงมามึงมายังไงมึงมาด้วยเนี่ยนะ
เออมาจากบางสะเลอ่ะ
surfboard มาเลยโอ้ยเหี้ยจากบางเสร่แล้วขึ้นด่วนปะ
ใช่เซิร์ฟมาเลย ขึ้นจะจอดเลยเลยด่วนนิดนึงเพราะว่าเบรกเบรกยาก
อ๋อเบรกยาก
เลยป้อมนิดนึง
ต้องวิ่งกลับมาจ่ายเฮ้ยอ๋อลืมใช้ตัวเซนเซอร์
ใช่ใช่ที่พาอยู่ที่ตูด
โอ้โหไอ้สัส
สวัสดีครับทุกคนนะในวันว่างๆวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์และก็อย่าลืม กด subscribe ด้วยครับผม
โอ้ยเหี้ยลงทุนดีว่ะ ไปไหม
โรตีที่กินจะมันจะพุ่งออกมาคือ
จะ
มันก็นานแล้วเนาะที่เราถ่ายงานมาแบบตลอด
ใช่ใช่
ถึงเวลาละ
อืม
ที่เราจะต้องปิดบุฟเฟ่ต์ละ
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ปิดมาสักพักแล้วจริงๆ
ใช่ใช่ มันเท่าไหร่นะสามสามอาทิตย์แล้วสามอาทิตย์แล้วที่ที่ปิดมา
สามอาทิตย์ละ ว่าต้อง work from home
ใช่ครับ
เศร้าทำเหี้ยอะไรล่ะ ก็ work from home
อ๋อ อ๋อเพิ่งมาผม
เออ
กำลังคิดเอ๊ะเหี้ยมันมันเศร้าไปว่าอะไร
ไม่เศร้าน้องเขาทำงานกันที่บ้านก็เลยอยากมาดูว่าที่ออฟฟิศเนี่ยพอแต่ละคนไม่อยู่ออฟฟิศกันแล้วอ่ะที่นี่เป็นไงบ้าง
อ๋อทำงานที่บ้าน อ่าใช่
เออ
คือมันมีคอมเมนต์
คอมเมนต์ว่า
เขาคอมเมนต์มาเขาถามว่าพี่ครับสีหมอกเป็นไงบ้าง
อ๋ออยากจะอัปเดต
อ่า ใช่อยากจะรู้ว่าแบบสีหมอกเป็น
สีหมอกเป็นไงบ้างน้ำตกเป็นไงบ้าง
ถูกต้องแล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาพิเศษด้วยก็คือในบ้านข้างในเราเป็นไงบ้างในตอนนี้
ได้ได้ได้
นะเดี๋ยวไปดู
ไอตอนดีๆก็ไม่พาทัวร์ open house บ้านเนี่ยเนาะ
ไม่ไม่ไม่ให้มันแบบพังฝุ่นมันเกาะอะไรพวกนี้
เซอร์เซอร์
เซอร์เซอร์
เรียวๆพาไปดูกัน
เดี๋ยวพาไปดูสีหมอกก่อน
อ่าอย่างแรกไปไหนนะ
สีหมอกสีหมอก
เออพาไปดูเลย
ทุกคนคงจำได้ว่าสีหมอกเนี่ยบอลกับแปปซี่เคยไปซื้อสีหมอกที่
มึง มึงเนี่ยแป๊บซี่แล้วก็ไอชิน
โอเค
ไปซื้อกัน
ใช่ไปซื้อ
แล้วก็เอาเงินออฟฟิศไปกูไม่ติดใจอะไรหรอกไอ้เหี้ยนั่นแหละติด
ใช่
ชีวิตแม่งเคยขับมอเตอร์ไซค์บอกไม่รู้
รถมัน limited มันหายากใช่ไหม
กูเข้าใจตรงนี้กูไม่เคยเถียงมึงเลยต่อให้มันสภาพเป็นอย่างนี้มึงซื้อมาแล้วเหมือนไม่ได้ใช้อีกเลยอ่ะต่อที่เอาเงินออฟฟิศมาปู้ยี่ปู้ยำอะไร
เออ คันเป็นหมื่นๆอ่ะ
กูเข้าใจ
คนเข้าใจอ่ะ
มีแต่เหี้ยนั่นแหละ แม่งไม่เคยเห็นแบบมึงรู้จักแบบคาเฟ่เป็นไงพอบอกคาเฟ่ปุ๊บแม่งนึกโน้ตเชิญยิ้ม
ไอ้เหี้ยเอ้ยไปดูตลกซะแล้ว
กูว่า
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแฟนคลับจะมาถล่มกันนะพวกไอ้แถวบางแสน
เออ
พวกชมรมพวกมอเตอร์ไซค์ biker จะมาพิมพ์ถล่มกูจะห้ามไว้ก่อน
ครับ บอก บอกพี่พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
นะตอนนี้ไปจอดรออยู่มอเตอร์เวย์แล้ว
รอจะจะมาแล้ว
ไอ้ที่จะมาล่อให้ได้อะ มึงไม่เข้าใจมอไซค์ไงแล้วเป็นไงเราแต่งถึงไหนแล้ว
ตอนนี้เราเราลงลงฝุ่น
เพราะเขามียิงทราย
ยิงได้ที่เรายิงฝุ่น
จะเงาก็ไม่เงา
ไม่เงาแล้วก็มีความแบบดูแบบสกปรกนิด
อ่าอ่าอ่าเซอร์เซอร์เรียกว่าเซอร์
อ่าใช่
อันนี้อันนั้นอันนั้นคืออะไรเสื้อแก๊งป่ะ
เสื้อชูชีพ
ที่เกาะกูด
ที่เกาะกูด
เรือโทรมาถามว่าหนูได้เอากั๊กลิงกลับไปเปล่าลูก นี่
อยู่ที่ครับลุง
กูกลัวมันกรอบแล้วปล่อยให้มันแตกไปเลยแบบ
ให้มันแบบค่อยๆสลายไปสีหมอกยาวโอเค
อ่า
ทำกุญแจสีน้ำตาล
ผมคนบอกสนิมไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
สีส้ม
ทำสีส้มเดี๋ยวเต้า
ทำสีส้มเอง
อย่าไปจุ่มน้ำน้ำเปลี่ยนสีเลยอ่ะยังใช้ได้ใช่ไหมเนี่ยบิดปิดได้เปิดได้นะมันโอเค
เมื่อกี้ยิงฝุ่นนี่แบบไม่รู้ว่าจะเงาไม่รู้ว่าจะแบบจะคุณคุณ
อ่าใช่
เครื่องก็เหมือนกันยิงฝุ่นเหมือนกันไม่รู้ว่าจะติดหรือว่าจะไม่ติด
จะสตาร์ทได้ไหม
อ่า
ตอนนั้นจำได้ว่าน้ำมันหมดแล้วเราเราเปิดฝาถังเติมน้ำมันไม่ได้ก็เลยไปแงะพอแงะออกมาปุ๊บเฮ้ยเอาทรายเติมเข้าไปให้เครื่องมันแน่น
อัดทรายเข้าไป
อัดทรายเข้าไปในถังน้ำมัน
แป๊บนึงนะเดี๋ยวนี้กูโทรหาชมรมมอเตอร์ไซค์
โอเค
จะมาโล่มึงตัวไอ้สัตว์
โอเคโอเค
เอาน้ำมันใส่เข้าไป
เอาน้ำมันใส่เข้าไปแต่ว่ามันสตาร์ทไม่ได้
ลองดูไหม
โอ้แข็งมากแข็ง
โอ้ โอ้ยเหี้ยสูบติดปะเนี่ย
โอเคใช้ได้
ได้เลยนะ
ดีดีดีเครื่องยังแน่นอยู่
นั่นนั่น
ฝากน้องใส่ชาวตอนที่บอล เดี๋ยวเราไปดูนี่ต่อน้ำตกน้ำตกนี่บอกเลยว่าไฮไลท์
ไฮไลท์เลยเหรอเฮ้ยได้แต่เมื่อไหร่
น้ำตกคือเสร็จนานแล้ว
พวกมึงทำกันจนเสร็จแล้ว
กูไม่ได้ทำ
ใครทำอ่ะ
น้องๆที่ฟิตและตากล้องทำ
คือมึงทำไม่สำเร็จ
ไม่ว่างเข้ามาไง
อ๋อไม่มีเวลาช่วงนั้น
และทีนี้เขาก็เลยแบบจัดน้ำตกจัดหินจัดอะไรลงไปหมดเลยสังเกตไหมว่าเริ่มมีเลี้ยงแล้วนะ
เลี้ยงปลา
ลูกออสลูกออสลูกออส
อันนี้เราเลี้ยงเหรอ
ร้อยกว่าตัวไม่รู้มาจากไหนแล้วมึงลองนึกภาพถ้ามันโตเต็มที่ทุกตัว
โอ้โห
กบตรงเนี้ยมึงระหว่างมึงถ่ายทำมาหาแดกอยู่ ต้องไหว้ขออ่ะขอนะคะ
เฮียนี่เราเพาะบอกกบเรือเลี้ยงกบ
จริงนี่
โอ้โหเฮียคือปกติถ้าตามชาวบ้านชาวบ้านวิถีแบบเกษตรก็เลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่
แต่บุฟเฟ่ตาใจกว่าเลี้ยงกบ
เลี้ยงกบ
ไม่ธรรมดาเลยกูถามหน่อยนะไอ้ตรงที่เราลงปูนกันอะตรงไหน
ข้างหลัง
อ๋อได้ใช้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
มีเสาหน่อยนึง
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งไม่จำเป็นที่อะไรเลย
ไม่จะเป็นแค่เหมือนเอาไว้เกี่ยวอะไรสักอย่างนึงอะ
จริงๆไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
อันนี้คือไม่เกี่ยวกูเห็นตั้งเฉยๆไม่มีอะไรเกี่ยวเลย ไม่รู้ทำแบบเหี้ยอะไร
อันนี้ไว้เซิร์ฟบอล ใช่ใช่อันนี้มันเป็นแบบสมมุติว่าเวลามึงจะเล่นอ่ะ ปั๊บปั๊บแล้วเซิร์ฟ
ของกู
ชิบหาย
โอ้
ต้องขอโทษด้วยคือ
ไอ้เหี้ย
กูเพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ยว่าใครเอามาเล่นวะน้ำตกตรงเนี้ยงบประมาณทั้งหมดเอาจากที่แบบซื้อตั้งแต่ตอนแรกนะ
เท่าไหร่
แล้วทำมาเรื่อยๆอ่ะหมดไปประมาณแสนกว่าบาท
ได้ รถนะแสนกว่าบาท คือแสนกว่าบาท
แสนบาท นี่
ตั้งเท่านี้
แต่ตัวนี้
แสนกว่าบาท
คือ แสนบาท
ไอ้เหี้ยกูเบียร์สองลังมันก็ทำให้แล้ว
โอ้คือไม่ได้แพงอะไร
มึงแพงอะไรอะอุปกรณ์
ต้นไม้ไม่เท่าไหร่ต้นหนึ่งมีแบบหกสิบร้อยหนึ่งบางต้นสองพันบางต้นพัน
ไม่ได้ว่าเล่นแบบราคาเดียวฮิตกัน
ไม่ไม่ได้เล่นแพงๆหิน
ไม้ด่างไม่มี หินก็
ไม่แพง
ไม่ได้ว่าแกรนิตอะไรแบบว่าหินไม้อ่อนหินอ่อนที่อะไร
ไม่ไม่ไม่กิโลละร้อย
นะ
นักหัวดีหยอดเอาไม่เท่าไหร่เนี่ยโดยรวมตรงเนี้ย
มันเล่นลูกออส
มา
ปลูกมึงปลูกลูกออสกัน
ลูกออส ฟรีกบมาปลูก
แล้วแพงที่อะไร
ระหว่างไปซื้อพวกเราก็ไปกินแบบข้าวแพงไปหน่อย
แวะข้างทางกัน
แหวก ทางเพิ่ม
ชาบูบ้างอะไรบ้าง
เฮ้ยโอ้ร้านนี้น่ากินว่ะบุฟเฟ่หัวละสองพันไปลุยแล้ววันนั้น
เออ อ่ะโหยากเกี่ยวยังเลย
รอบนั้นไปกันห้าหกคน
พออิ่มปุ๊บกลับมาก็ทำแหละ
ก็กินต่อคือซื้ออะไรมาแบบซื้อมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
บันเทิงข้างๆนี้ข้างนี้
เฮ้ยเอาหินลงปงปุ๊บเหนื่อย
เหนื่อยปุ๊บ
สั่งไอ้นี่มาเลย
สั่งคนงานมาช่วยทำ
ไม่ใช่สั่งข้าวสั่งอะไรมาเลยจากห้าง
มามานั่งกิน
สั่งเชฟมาเอามาถมก่อน
สั่งเชฟปฐม
<laughs> สั่งเชฟมาให้ทำอาหารนะมาถม
อย่ารู้นะว่าพ่อมึงทำเกี่ยวกับพวกก่อสร้างอ่ะ
ไม่แต่เราจะบอกว่ามูลค่าจริงๆของมันคือมันอยู่ที่ประมาณสองสามหมื่น ทั้งหมดนี้
สองสามหมื่นไม่รวมค่าแรง
ไม่รวมค่าแรง
ถือว่าได้เท่านี้เนาะ
ใช่ในตอนนี้เนาะแต่แต่ไม่แน่แต่ไม่แน่
เอ้ยถือว่าได้ขนาดนี้เนาะ
ไม่ได้ขนาดนี้แต่ไม่แน่ถ้าเกิดกบมันโตอ่ะแล้วมัน
เออ มูลค่าเพิ่มเหรอ
มูลค่าเพิ่มมันขายกบได้เผื่อเขาไปแบบบุฟเฟ่ขายกบทอด
โอ้ใครจะแดกอ่ะ
อ่า มีสิต่อมาเดี๋ยวเราพาไปดูข้างใน
ไหน
<laughs> อะไรดูอะไร
ต่อมา
ไม่ได้ต่อมาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่
ไหนอ่ะ
ไม่ต้องรีบ
เอาวอด
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกูไม่ว่า
เฮีย ตำหนินะเขาคิดว่าเรื่องวัดอุณหภูมิ สามหกจุดสองไม่เป็นไร ถ่ายงานต่อถ่ายงานต่อได้
มีคน มีคนเคยเช่ามึงไปอยู่ที่ที่หน้าร้านอะไรปะ
อยู่อยู่ละร้านสะดวกซื้อ
สวัสดีครับหยุดแป๊บนะครับ
ทำพักหนึ่งอ่ะทำแล้วก็น้ำหนึ่งนะต้องมีคนมารอรอ
อ๋อต้องต้องวอร์มให้มัน
รอรอ warm ก่อน warm อุณหภูมิห้องก่อนแล้วเดี๋ยวเขาไปแตะใหม่
เหมือนเชฟเลยต้องกินน้ำเปล่าไป
เออ อ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
สภาพห้องคือนี่แกทิ้งไว้หมดเลย
โอ้โหเฮียครั้งหนึ่งเราเคยถ่ายงานด้วยกันเนาะ
นี่ก็มาถ่ายงาน
เฮีย โอ้ยเฮีย
มึงข้างนอกอีกสามตัวไม่ก่อนก่อนเยี่ยตัวเยี่ยนี่ตรงนี้
ไอ้แฟน
เออไปแล้วเหรอ
ไปแล้วแฟนมันไปแล้ว
โอเคโอเค อะไรอะไร
คือมันเหงาอยู่เนี่ยดูดูมันหน่อยดูให้มันไม่มาออฟฟิศแล้ว เสียงานเสียการแล้ว
โอ้ยเสียคนไปเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปดูห้องข้างบนกันต่อว่ามีสภาพเป็นไงบ้าง สามสิบ
แค่เผื่อมันร้อน เผื่อมันร้อนอยากแกล้ง
ก็เลยอยากแตะ
ไม่เอาเขาไม่ถูกใจอ่ะเอองั้นงั้นก็ไม่ต้องขึ้นเนี่ยมอง
เนี่ยอ๋อเมื่อเขาล่อตาม อยากขึ้น
เนี่ยพอไม่ขึ้นก็จะขึ้นเอาดิเอาสิ
มันเก่งมึงเคยไหมล่ะคนทุกคนยืนอยู่รอบหน้าประตูอ่ะมาเข้ามาสิ
เออเอาดิเอาสิ
มึงกูก็ไม่กล้าเข้า
เอาสิ อ๋อก็คือมีการแบบให้อาหารเรื่อยๆอยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้ว่าปล่อยแมวทิ้งไว้สามอาทิตย์
ใช่ครับใช่แล้วก็นี่ก็จะมีอาหารโซน
อ่าอันนี้อาหารเม็ด
อาหารเม็ด
อันนี้อาหารก้อน
อาหารก้อนเป็นแบบว่าใหญ่ๆหน่อย
บิสกิตบิสกิต
เอาไว้กัดไม่ใช่ที่ในไข่แมว
อ๋อสายแมว
นะครับแล้วก็ห้องห้องมาดูห้องซ้ายก่อนเลย
ห้องซ้าย
ห้องห้องขวานี่ห้องไฮไลท์ เฮ้ยไอ้ที่ทำไมมันสะอาดวะ
โอ้โหเฮียเปิดแอร์พร้อมด้วย
เฮ้ย
พร้อมปะเนี่ยพร้อมเปล่า
ที่นี่ไม่มีแอร์เพราะว่าเราตัดคอมเพรสเซอร์ขายแดกไปแล้ว
อ๋อมีแต่ลม
ใช่จริงๆอ่ะฮาร์ดดิสก์ตอนก่อนจะไปอ่ะ
บอกผมผม
เออ
ทำไม
ฮาร์ดดิสก์มันเกิดแบบมาจนถึงตรงเนี้ย
อ้าวเราหายไปไหนอ่ะส่งงานเหรอ
อยู่นี่แหละ
อ๋อก็คือทำเรียบร้อยแล้ว
อืม
คือภาพในหัวเมื่อกี้มันกลับเปิดมาแล้วเละเทะ
ใช่
ใครรู้มากแหละ
พี่เป็น
พี่เพน ดีแล้วดีแล้วเขาทำความสะอาดเขาทำความสะอาดเราแล้ว
ดีแล้วดีแล้วใช่ใช่คอมพิวเตอร์ก็กลับมาครบแล้วคอมพิวเตอร์กลับมาครบแล้วแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ
ถ้าเป็นมูลแผ่นไหนอ่ะ
เออข้างล่างเลยน้องถึงสุดท้ายแล้ว
อุ้ยไม่น้องแนทมีด้วยเหรอ
ไม่ใช่ชัดไม่ใช่ ครับ
นี่คอมคอมออฟฟิศเรา
ใช่อยู่ครบ
ก็มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ตัว
ใช่เฮ้ยมีห้องข้างๆอีกตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องนี้ห้องตัดครับ
อ๋อ ต้องตัดโอเคก็ไม่มีใครอยู่เพราะว่าน้องๆเขาก็คอมผมกันเอาแล้วเขามีความตัดกันเหรอเราซื้อให้ใหม่แล้วส่งไปที่บ้านเขา
ใช่ใช่ ใช่ ไม่ให้น้องจำ
จำคอมพิวเตอร์
จำจากที่เราเล่นน่ะ
เออ
นั่งดูอ่ะแล้วจำจำปุ๊บไปตัดตัดในหัว
เออ แล้วทำไง ในหัว
แล้วก็เอามาเล่าให้ฟัง
อ่าโอเคไปห้องต่อไป
เซ็งเหรอ
เป็นหัวไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ต้องมายืนฟังเฮ้ยอันนี้ไงอ่ะมิว
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่อยู่เหรอ
มิวไม่อยู่
เออบอกโต๊ะทำงานเออ
ไอ้บอลไอ้บอล
อะอะไรไอเบนนั่งนี้ไม่ใช่เหรอใครนั่งอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มิว
มิวเหรออุ้ย
เอออ๋อ
โทษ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 
จะมาไอ้สัตว์มาจะมากอดเองจะมากอดไอ้เบน
เออก่อนเบนนึกว่ามิวแต่งชุดนี้
อ๋อ โอ้โห
ทำไมก็สาวช็อปเขาเป็นสาวช็อปเลยสาวเด็กช็อป
อ๋อสาวชอบ อ๋อก็ตอนนี้ห้องแอดมินแบบห้องดูแลเรื่องเอกสารเรื่องอะไรมาแกล้งน้อง
เออสมมติสมมติ
ครับผม
อยู่เวลาอยู่แกล้งเขาไม่ได้หรอก คนเล็งแกล้งมาเยอะ
ใช่
แล้วปกติมิวทำนี้ไอ้แปนนั่งงี้นะ
ใช่ใช่ใช่
เออไอ้เหี้ยนี่แสบตลอดนะ
มันจะเป็นอารมณ์แบบนี้
พี่แป้งคะเออมีตัวอ่าบัญชีตัวนี้ส่งมา
อะไรนะ พี่ไม่ค่อยได้ยินเลย
มีมีบัญชีมีมีบัญชีอยู่ค่ะมีบัญชีอ่ะพี่
มามามา ไอ้บอล
พี่แม่มีบัญชี
ไอ้มิวตามค่านะ
เดี๋ยวไม่อาฆาตนี้ด้วยเหรอ
เอออาฆาตนะ
ทำไมเดี๋ยวนี้มันคนมันใจร้อนจังวะ
ห้อง ห้องแอดมินไม่มีอะไรสะอาด clean clean
ไม่มีอะไร เฮ้ยตรงนี้มันเคยเป็นอะไรอ่ะ
อันนี้คือโต๊ะน้องเกด
น้องเกดที่เป็นโค
เอ
เอ เฮ้ย เออเป็น
โอเค
โคย เออ
จะออกเกาหลีหน่อยๆครับห้องแอดมินก็ประมาณนี้
ประมาณนี้
ไปเดี๋ยวเราไปดูห้อง บอลบอล มึงทำอะไร
จัดให้มันเหมือนเดิม
อ๋อเหมือนเหมือนกับว่าไม่ได้มา
เหมือนที่เราไม่ให้มาและนี่คือห้องไฮไลท์เลย
นี่คือห้องไฮไลท์ <laughs> ระวังตัวทำไม นี่เขาเรียกว่า
โอ้
ห้องสตูดิโอเล่นเกมและทำงาน
ครบครันในที่เดียว
ของเราครบครันในที่เดียว มีนี่ จะมีน้อง
จะมี
จะเหม จะเหมเข้าเข้าทางเหออกทางหู
เราจะมีออก ไม่ใช่ไอ้สัสจะมีแบบว่าพนักงานแบบทำซาวที่ไหนจะสบายประมาณนี้ อาจจะมีอาจจะมีแต่ว่าที่นี่ก็เป็นหนึ่งในที่ที่สบายเหมือนกัน
อ๋อ
คือห้องอะไรนี่ห้องอะไร
นี่คือห้องทำซาว
กูเรียกไม่ถูกอ่ะห้องเนี้ยมันแบบ
เอ่อ
คือมึงถ่ายแต่ละมุมคือมันไม่ได้มีความแบบ
อันนี้เก็บกล้อง
มุมนี้ก็คือห้องเก็บของ
เก็บของถ้ามุมนี้ห้องเก็บของ
เก็บของเก็บกล้อง อ่า
หันมามุมนี้
ตรงกูนี่หอหอนักศึกษา
หอรักษาสำหรับพักผ่อน
อ่าแล้วตรงมึง
อันนี้ทำงาน
ทำงานสามห้องอยู่ที่เดียวกัน
นี่นี่ สามห้องในห้องเดียวเขาเรียกว่าห้องสตูดิโอ
เออทำก็คืออย่างนี้เลย
เออเอออย่างนี้ก็ได้
กูว่าแล้วพักหลังๆเสียงมันแบบไม่ balance ที่อะไรเลย
มันมันมันขี้เกียจมันเริ่มเซ็ง
หลับซะก่อน
หลับสักวันมันง่วง
เออเสียงนุ่มนะ
อ่าเนี่ยคือแบบเล่นเกมได้อะไรได้หมดในห้องเดียว
จบทุกอย่างในที่เดียวเลย
ถูกต้อง อืม
เออดีว่ะ
นี่ก็คือหนึ่งในห้องไฮไลท์เหมือนกัน
ไฮไลท์ก็จริงๆสะอาดนะกูนึกว่ามันจะรกกว่านี้นะ
ใช่ สะอาดสะอาด
เพราะว่าเก็บไปเรื่อยๆอะ
อ่าเดี๋ยวเราไปตรงโซฟาแดง
จิมมี่ของเราเวลาเราถ่ายงาน
ถูกต้อง
ที่ในข่าวจะไม่มีโซฟาแดงหรอ
ใช่เพราะว่าแมวข่วนจนแบบทะลุไปรู
อ๋อเลยใช้โซฟาดำแทน
ใช่
ก็ไม่ได้มีอะไร
ไม่มีอะไรครับ
ก็เนี่ยเขาเรียกว่าทำลายไง
<laughs> ลวดลายไม่ได้ทำลาย
ไอ้ เออเนี่ยทำลายเลยเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วแมวทำด้วย ช่วงนี้ก็จริงๆหลายๆออฟฟิศก็ประมาณนี้แหละ
อืมใช่
เริ่มทยอยแบบปิด work from home กันเรื่อยๆแล้ว
ใช่แล้ว
ถามคำนี้เพราะใคร
ไม่รู้เหรอนี่ผมไม่รู้นะ ก็วันนี้พาทัวร์บ้านบุฟเฟ่ที่ที่ปิด
อืม
work from home ไปก็ประมาณนี้นะครับผมก็พาไปดูจุดต่างๆที่ว่าทั้งสีหมอกใช่สีหมอกเป็นไงน้ำตกเป็นไงบ้างแล้วก็ทัวร์ทั้งบ้านที่ปิดไป
ที่ไม่เคยพาไป ยังยังเรายังกักไว้อีกสองห้องนะ
อ่าใช่
เออ
จริงๆยังมีอีก
เก็บไว้ก่อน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 เดี๋ยวจะหาโป๊หมด
<laughs> อ่าใช่เดี๋ยวแบบเดี๋ยวหมดความสนุกครับผมก็ยังไงตอนนี้สถานการณ์ก็ทุกคน
เออ
work from home หรือว่าอยู่ทำงานที่บ้านเนี่ยก็ดูแลรักษาสุขภาพครับผม
ได้ ตอนนี้เราก็พยายามแบบเข้ามาถ่ายคลิปให้เรื่อยๆ
เรื่อย
พยายามเข้ามาถ่ายแต่เราก็ทำตามมาตรการ
ๆใช่ก็คือ
ก็คือมีการทั้งแบบ
กองหนึ่งไม่เกินห้าคน
กองหนึ่งไม่เกินห้าคน
แต่วันนี้เรามีกันประมาณแปดเก้ากองในที่เนี้ย
แต่ก็กระจายกัน
อยู่นี่อยู่นี่ไงแปดเก้ากอง
เหมือนเป็นหวัดเลยกูอะ
<laughs> ไม่สบายเลยเหรอ
เออเหมือนไม่สบาย
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่นี้เรากระจายกันมาให้น้อยๆลงอืม
ก็คือ ใช่ใช่ก็คือเราลดจำนวนทีมงานแล้วก็จำนวน น้องฝึกงานลง
อ่าฮะแต่ก็ทำงานกันได้ก็อยากให้ทุกคนก็ยังดูเหมือนเดิมเพราะตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างเครียดเออบ้านเมืองเครียดมากเลยอะ
อืม ใช่แล้วก็
เพราะใครเพราะใครเพราะใคร
<laughs> วันนี้พามาดูประมาณนี้ก็อยากให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพนะครับอยู่บ้านกันแบบว่าปลอดภัยปลอดโรคนะครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวเจอกันยังไงเราฝากคลิปของพวกเราไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไร
อืม
คือของเราเนี่ยเราจะมีคลิปที่เกี่ยวกับแบบว่าอู้ฟู่เฉพาะเรา
เฮ้ยบอกได้แล้ว
บอกกันไปคร่าวๆก่อน
โอเค
คือเรามันแบบเรียกว่ามหาเศรษฐีและเดี๋ยวรอดูคลิปเราสองคน
คนรวยชลบุรีอย่างเรา
รวยชนบุรี กูจะไปล่องเรือ
ไอ้เหี้ย
กูจะตกหมึกตั้งแต่แบบหน้าหาดไปจนถึงแบบปลายทะเลอ่ะ ผมจะซื้อเรือโอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน
ลิมูซีนลิมูซีน
โอ้ยเอาลีมูซีนขับลงทะเล
นั่งรถยาวๆอ่ะอย่างเงี้ยนั่งรถยาวๆ
ไอ้เหี้ยปาร์ตี้อ่ะโอเคครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
โอเคโอเค
กับ Buffet Channel นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันครับบ๊ายบาย
กดแชร์ ครับผม บ๊ายบายครับดูแลสุขภาพตัวเองดีครับ